สวัสดีครับ พบกับณภัทรอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีบอลมาพรีวิวให้เพื่อนเพื่อนๆพี่ๆคอบอลฟังเหมือนเดิมนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังพรีวิวบอล ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มด้วยนะครับ อยู่ในครอบครัวเดียวกันกับเรา ไม่ว่าจะเป็นชุดโครงการชุดอัลบั้มตัวเน้นตัววีมมากันครบเลย ก็ต้องยินดีกับพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มด้วยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจจะเข้าเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรา อย่าลืมนะครับ ปัดขวาแอดไลน์ได้ที่หน้าช่องได้เลยนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็มารีวิว พรีวิวบอลให้ฟังหนึ่งคู่เหมือนเดิมนะครับ หน้าช่องเวลาเดิมเลย เป็นบอลยูฟ่ายูโรป้าลีกคู่ระหว่างอเบอร์ดีนพบกับฮักเคนนะครับ คู่นี้เป็นอเบอร์ดีนเปิดบ้านพบฮักเคนนะครับ สถิติเนี่ยเจอกันมา สาม ครั้งนะครับ คู่นี้เหมือนจะกินกันไม่ลงนะครับ ถ้ามองจากสถิติเนี่ยคือผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับ แล้วก็เสมอกันมา หนึ่ง ครั้ง ส่วนสถิติเจ้าบ้านเนี่ยโอ้โหน่าสนใจเลยนะครับ สถิติเจ้าบ้านเล่นในบ้านเนี่ยแพ้ไปเพียงแค่หนึ่งนัดเท่านั้นนะครับ เสมอหนึ่งแล้วก็ชนะไปถึงสามเลยนะครับ ฟอร์มดีเลยนะครับ จากห้านัดหลังถือว่าเจ้าบ้านเนี่ยฟอร์มร้อนแรงมากเลยนะครับในการเล่นในบ้าน ส่วนสถิติทีมเยือนเนี่ยชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งซึ่งฟอร์มก็ ถ้ามองโดยรวมก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับเพียงก็แพ้ไปสองนัดก็ มันก็นานแล้วครับ ซึ่งนัดล่าสุดก็ ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลย ก็ต้อง วันนี้ขอมองไปทาง ทีมเยือนนภัทรนะครับ วันนี้ณภัทรขอมองไปทางทีมเยือนนะครับ อย่างไรหากพี่ๆสนใจที่จะเข้าเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับ สามารถปัดขวาแอดไลน์ได้ที่หน้าช่องได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ณภัทรต้องลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่เวลาเดิมนะครับ สวัสดีครับ